ลุก เสร็จแล้วไอ้นึกคราวนี้ <laughs> นี่5 กระดานแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรไอ้นึก อะไรอะทำอะไร
ฉันได้รับจดหมายอีเมลลูกโซ่สิจ้า นี่ดินี่เขาเขียนว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในหอพักแห่งหนึ่งมีวิญญาณถูกขังคนในหอพักจะได้ยินเสียงกรีดร้องทุกคืนคุณต้องสวดมนต์ในวันพระจันทร์เต็มดวงอธิษฐานให้วิญญาณนั้นหลุดพ้นช่วยกันส่งต่อเพื่อนอีก10 คนเพื่อช่วยกันถ้าไม่ส่งต่อวิญญาณนั้นจะมาหลอกหลอนคุณน่ะเฮ้ยนี่จ้ะฉันไม่ได้ส่งให้เพื่อนฉันอะ ฉันจะโดนผีหลอกเปล่าอะ
นี่แล้วหมวดครับผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ผีตัวนั้นน่ะมันจะรู้ได้ยังไงว่าหมวดส่งหรือไม่ส่งอ่ะ
ก็มีแน่นะจ๊ะวิญญาณเนี่ยมันก็คือคนที่ตายไปแล้วแล้วก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาก็ต้องอ่านหนังสือออกบ้างนะจ๊ะ
มาเดินต่อเลยเดินต่อเลยเดิน
ไม่รู้อ่ะฉันส่งให้จ่าสองคนก่อนละกัน
ไอ้นี่หลุด
จ่าครับหมวดครับโวยวายเลยครับเนี่ยเสียงดังเชียวครับ
ก็หมวดเลยนะเขาได้ลูกโซ่อะไรมาก็ไม่รู้
โอ้นี่เหยินเขาเรียกอีเมลลูกโซ่
อีเมลลูกโซ่เหรอครับ
ใช่ครับเบอร์5ครับมันก็เหมือนไอ้จดหมายโบราณสมัยก่อนๆเนี่ยครับคือเป็นจดหมายลูกโซ่ฮะคือแบบเขียนไปแล้วให้คนส่งต่ออีก10 คนถ้าเกิดไม่ส่งต่อแล้วไม่ทำตามนะครับมันก็จะเกิดอาเพศเดือดร้อนวิญญาณจะมาหลอกหลอนนะครับผม
แม่ หมวดครับ อย่าบอกนะครับว่าหมวดเชื่ออีเมลลูกโซ่เนี่ยแล้วทำตามด้วย
โอ้ยคนอย่างแก้วตาไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ง่ายๆหรอกค่ะ
โอ้ยไม่เชื่อ กล้าสาบานไหมครับหมวดเมื่อกี้หมวดกำลังจะจิ้มส่งให้ผม2 คนเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปอ่ะ ผมจะอยู่ยังไง
ผมว่าอย่าส่งเลยครับส่งไปก็ทำให้คนรับไม่สบายใจเปล่าๆ
ถูกครับ
ค่ะคือแก้วตาก็จะส่งเล่นๆนะคะแค่จะแย่เล่นเฉย
ๆนะครับขอผมดูหน่อยครับ
พี่จอม ผมกลัวพี่ ผมจะทำไงดีอะพี่
มันก็แค่อีเมลลูกโซ่อะแกจะไปสนใจมันทำไมวะ
แต่ไอ้ทิวก็ตายที่บ้านร้างหลังนั้นนะพี่ ผมว่านะ มันต้องเป็น ข้อความลูกโซ่นี่แน่ๆเลยครับ
ก็เพราะไอ้ทิวมันไม่เชื่อจดหมายลูกโซ่นี่ไงมันถึงได้ตายอ่ะ ฉันบอกแกไว้เลยนะแจ็ค ถ้าแกไม่เชื่อจดหมายลูกโซ่อ่ะ แกอาจจะตายก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยพี่ หรือว่า มันจะเป็นฝีมือของไอ้สุธีอะพี่
เฮ้ย
พี่ หรือว่า ไอ้สุธีมันยังไม่ตายอะ
จะบ้าเหรอ ไร้สาระ ไอ้สุธีมันตายไปแล้วแกก็เห็นไม่ใช่เหรอวะ
พี่แต่ว่ามันไม่มีใครพบศพมันเลยนะพี่
โทรศัพท์ที่สินได้มาจากที่เกิดเหตุเนี่ย พบว่าเป็นของนายทิวครับ พบว่ามีข้อความส่งมาซ้ำๆกันก่อนเกิดเหตุครับ และนี่คือข้อความที่ถูกส่งมาครับ
จดหมายลูกโซ่
แนวเดียวกับที่หมวดแก้วตายรับเลย
ผมว่าจดหมายนี้น่าจะถูกส่งมาจากคนร้ายเพื่อเหยื่อมาติดกับ
พายุ คุณลองตรวจสอบดูได้ไหมว่าใครเป็นคนส่งอีเมลแล้วก็ข้อความพวกนี้
คนร้ายเปลี่ยนอีเมลในการส่งเรื่อยๆครับ ผมพยายามหาต้นตอว่ามาจากที่ไหน คงใช้เวลาสักพักครับ
ถ้างั้นวินกับเว้ย คุณสองคนไปที่บริษัทของทั้งคุณสุธีและก็นายทิว ฉันอยากจะได้ข้อมูลของทั้งสองคนนี้
ครับผู้กอง
ส่วนศีลกับบินแดน คุณสองคนไปตรวจสอบข้อมูลจากญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของคุณสุธี ฉันอยากจะรู้เรื่องของเขาให้มากขึ้นกว่านี้
รับทราบครับ
วันนั้นพี่ทีไปทำงานตามปกติค่ะ แล้วเขาก็ไม่กลับบ้าน พยายามติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ พยายามสอบถามไปทางเพื่อนเขา ก็ไม่มีใครทราบว่าเขาหายไปไหน
ก่อนที่คุณทีจะหายตัวไปเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ แต่ดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าเรื่องอะไร ปกติพี่ทีเขาจะไม่เคยเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังเลยค่ะ แล้วเรื่องของพิธีเกี่ยวข้องกับคดีที่พวกคุณทำยังไงคะ
พวกผมก็ลองถามดูนะครับเพื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติม ขอถามอีกทีนะครับว่าคุณทีเขามีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า
พี่ทีเขาทำงานตรวจสอบอะค่ะ น่าจะมีปัญหากับคนอื่นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นเป็นศัตรูกันนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะดิฉันไม่ทราบเรื่องที่ทำงานของพี่ทีจริงๆค่ะ แต่ถ้าพวกคุณได้ข่าวพี่ทียังไง ช่วยติดต่อฉันด่วนนะคะ ฉันเป็นห่วงพี่ทีจริงๆค่ะ
แล้วผมจะติดต่อมานะครับ ถ้างั้นผมสองคนขอตัวก่อน
ขอบคุณนะครับ เฮ้ยสิน คุณเกดไม่ค่อยรู้เรื่องงานของคุณสุธีเลยว่ะ แบบนี้ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย จะว่าไปคุณเกดเนี่ยก็น่าสงสารนะเว้ย เฮ้ยสิน หรือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากฝีมือของคุณสุธีที่หายตัวไปวะ
ฉันก็ไม่แน่ใจ ต้องรอจนกว่าจะเจอตัวคุณสุธี
มีอะไรวะ
ว่า
คราวนี้นะ ฉันจะยักยอกเงินของบริษัทก้อนใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำมา
จริงเหรอวะ
แก เตรียมเรื่องฟอกเงินไว้ฉันด้วยนะ แล้วฉันจะแบ่งส่วนแบ่งไว้ให้แกมากที่สุด
ได้
แล้วก็ หลังจากเสร็จงานครั้งนี้นะ ฉันจะลาออกแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ
โอเค เดี๋ยวจัดการตามนั้นให้
มีความเชื่อว่า คนที่ทำผิดครั้งแรก มักจะได้รับการให้อภัย ถึงจะเป็นการผิดร้ายแรงจนทำให้คนอื่นเสียชีวิต และเพื่อป้องกันไม่ให้ความผิดถูกเปิดเผย ให้ไปจุดที่ได้กระทำผิด เขียนคำสารภาพแล้วใช้เลือดตัวเอง เซ็นชื่อลงไปพูดออกมาดังๆเพื่อให้เทพ และวิญญาณคนตายได้ยิน เพื่อขออโหสิกรรม ถ้าไม่ทำโทษที่ได้รับคือความตาย เอายังไงวะเนี่ย ฉัน ไม่เชื่อแกหรอกเว้ย ฉันไม่มีทางหลงกลแกหรอก ไอ้สุธี หรือว่าแกยังไม่ตายวะ
ช่วยห้ามเกตด้วย
ข้อความลูกโซ่นี่แน่ๆเลยครับ
ก็เพราะไอ้ทิวมันไม่เชื่อจดหมายลูกโซ่นี่ไงมันถึงได้ตายอ่ะ ฉันบอกแกไว้เลยนะแจ็คถ้าแกไปเชื่อจดหมายลูกโซ่อ่ะ แกอาจจะตายก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยพี่ หรือว่า มันจะเป็นฝีมือของไอ้สุธีอะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
หรือว่า ไอ้สุธีมันยังไม่ตายอะ
จะบ้าเหรอ ไร้สาระ ไอ้สุธีมันตายไปแล้วแกก็เห็นไม่ใช่เหรอวะ
พี่แต่ว่ามันไม่มีใครพบศพมันเลยนะพี่
โทรศัพท์ที่ซินได้มาจากที่เกิดเหตุเนี่ย พบว่าเป็นของนายทิวครับ พบว่ามีข้อความส่งมาซ้ำๆกันก่อนเกิดเหตุครับ และนี่คือข้อความที่ถูกส่งมาครับ
จดหมายลูกโซ่
แนวเดียวกับที่หมวดแก้วตายรับเลย
ผมว่าจดหมายนี้น่าจะถูกส่งมาจากคนร้ายเพื่อเหยื่อมาติดกับ
พายุ คุณลองตรวจสอบดูได้ไหมว่าใครเป็นคนส่งอีเมลแล้วก็ข้อความพวกนี้
พวกคุณทำยังไงคะ
ผมก็ลองถามดูนะครับเพื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติม ขอถามอีกนิดนะครับว่าคุณทีเขามีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า
พี่ทีเขาทำงานตรวจสอบอะค่ะ น่าจะมีปัญหากับคนอื่นอยู่บ้าง แต่ ก็ไม่น่าจะถึงขั้นเป็นศัตรูกันนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะดิฉันไม่ทราบเรื่องที่ทำงานของพี่ทีจริงๆค่ะ แต่ถ้าพวกคุณได้ข่าวพี่ทียังไง ช่วยติดต่อฉันด่วนนะคะ ฉันเป็นห่วงพี่ทีจริงๆค่ะ
แล้วผมจะติดต่อมานะครับ ถ้างั้นผมสองคนขอตัวก่อน
ขอบคุณครับ เฮ้ยสิน คุณเกดไม่ค่อยรู้เรื่องงานของคุณสุธีเลยว่ะแบบนี้ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย จะว่าไปคุณเกดเนี่ยก็น่าสงสารนะเว้ย เฮ้ยสิน หรือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากฝีมือของคุณสุธีที่หายตัวไปวะ
ฉันก็ไม่แน่ใจ ต้องรอจนกว่าจะเจอตัวคุณสุธี
ใช่ครับเบอร์5ครับมันก็เหมือนไอ้จดหมายโบราณสมัยก่อนๆเนี่ยครับคือเป็นจดหมายลูกโซ่ฮะคือแบบเขียนไปแล้วให้คนส่งต่ออีก10 คนถ้าเกิดไม่ส่งต่อแล้วไม่ทำตามนะครับมันก็จะเกิดอาเพศเดือดร้อนวิญญาณจะมาหลอกหลอนนะครับผม
แม่ หมวดครับ อย่าบอกนะครับว่าหมวดเชื่ออีเมลลูกโซ่เนี่ยแล้วทำตามด้วย
โอ้ยคนอย่างแก้วตาไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ง่ายๆหรอกค่ะ
โอ้ยไม่เชื่อ กล้าสาบานไหมครับหมวดเมื่อกี้หมวดกำลังจะจิ้มส่งให้ผมสองคนเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปอ่ะ ผมจะอยู่ยังไง
ผมว่าอย่าส่งเลยครับส่งไปก็ทำให้คนรับไม่สบายใจเปล่าๆ
ถูกครับ
ค่ะ คือแก้วตาก็จะส่งเล่นๆนะคะแค่จะแหย่เล่นเฉยๆ
โอ้
นะครับขอผมดูหน่อยครับ
พี่จอม ผมกลัวพี่ ผมจะทำไงดีอะพี่
มันก็แค่อีเมลลูกโซ่อะแกจะไปสนใจมันทำไมวะ
แต่ไอ้ทิวก็ตายที่บ้านร้างหลังนั้นนะพี่ ผมว่านะ มันต้องเป็น
ลุก เสร็จแล้วไอ้นึกคราวนี้ <laughs> นี่ห้ากระดานแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรไอ้นึก
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ฉันได้รับจดหมายอีเมลลูกโซ่สิจ้า นี่ดินี่เขาเขียนว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในหอพักแห่งหนึ่งมีวิญญาณถูกขังคนในหอพักจะได้ยินเสียงกรีดร้องทุกคืนคุณต้องสวดมนต์ในวันพระจันทร์เต็มดวงอธิษฐานให้วิญญาณนั้นหลุดพ้นช่วยกันส่งต่อเพื่อนอีก10 คนเพื่อช่วยกันถ้าไม่ส่งต่อวิญญาณนั้นจะมาหลอกหลอนคุณน่ะเฮ้ยนี่จ้ะฉันไม่ได้ส่งให้เพื่อนฉันอะ ฉันจะโดนผีหลอกเปล่าอะ
นี่แล้วหมวดครับผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ผีตัวนั้นน่ะมันจะรู้ได้ยังไงว่าหมวดส่งหรือไม่ส่งอ่ะ
ก็มีแน่นะจ๊ะวิญญาณเนี่ยมันก็คือคนที่ตายไปแล้วแล้วก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาก็ต้องอ่านหนังสือออกบ้างนะจ๊ะ
มาเดินต่อเลยเดินต่อเลยเดิน
ไม่รู้อ่ะฉันส่งให้จ่าสองคนก่อนแล้วกัน
ไอ้นี่หลุด
จ่าครับหมวดครับโวยวายเลยครับเนี่ยเสียงดังเชียวครับ
ก็หมวดเลยนะเขาได้ลูกโซ่อะไรมาก็ไม่รู้
โอ้นี่เหยินเขาเรียกอีเมลลูกโซ่
อีเมลลูกโซ่เหรอครับ
คนร้ายเปลี่ยนอีเมลในการส่งเรื่อยๆครับ ผมพยายามหาต้นตอว่ามาจากที่ไหน คงใช้เวลาสักพักครับ
ถ้างั้นวินกับเว้ยคุณสองคนไปที่บริษัทของทั้งคุณสุธีและก็นายทิว ฉันอยากจะได้ข้อมูลของทั้งสองคนนี้
ครับผู้กอง
ส่วนสิงห์กับบินแดน คุณสองคนไปตรวจสอบข้อมูลจากญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของคุณสุธี ฉันอยากจะรู้เรื่องของเขาให้มากขึ้นกว่านี้
รับทราบครับ
วันนั้นพี่ทีไปทำงานตามปกติค่ะ แล้วเขาก็ไม่กลับบ้านพยายามติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ พยายามสอบถามไปทางเพื่อนเขา ก็ไม่มีใครทราบว่าเขาหายไปไหน
ก่อนที่คุณทีจะหายตัวไปเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะแต่ดิฉันก็ไม่ทราบจริงค่ะว่าเรื่องอะไรปกติพี่ทีเขาจะไม่เคยเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังเลยค่ะ แล้ว เรื่องของพิธีเกี่ยวข้องกับคดีที่